ตอนนี้ก็ ได้เข้ามานะครับเข้ากลุ่มของพี่น้องศรัทธา รถแม่หนองห้ารถหมู่3ตำบลนี้นะครับเนาะ อยู่ตั้งตั้งตั้งกลางจะได้ก็อยากจะร่วมบุญร่วมกุศลนะครับเนาะ ก็ให้หอมจตุปัจจัยนะก็ได้เนอะนะครับเนาะ บุญก็จะไป เพนที่วัดมงคลวงศารามนะครับเนาะ ปะใกล้ปะไกลประมาณอีก2 กิโลเนาะนะครับ เข้ามาตัวตรงนี้แล้วก็จะเป็นผู้จ๋านะครับเล่าสู่กันฟัง เกี่ยวกับการแห่นะครับรูปเหมือนครูบาเจ้า ศรีวิชัยนะครับในวันนี้นะครับเนาะ แต่คืนก็ฉลองสมโภชนะครับเนาะสวดมนต์นะครับเนาะ เจริญพุทธมนต์ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะแต่คืนก็มีการเทศ หนึ่งคู่เหมือนกันเนาะเทศบารมี30 ทัศนะครับ แล้วก็สวดมนต์บารมีเหมือนกันนะครับเนาะ วันนี้ก็โอ้ดีโอดีใจนะครับบรรดาพี่น้องศรัทธา ที่ผ่านถนนทางป่าผ่านบ้านผ่านจอง นะครับต่อท่านใดที่จะ ร่วมให้ร่วมหอมนะครับเนาะจะตุปัจจัยนะครับ ผู้สิผู้สาวก็ร่วมกันได้นะครับเนาะนะครับ วันนี้ก็โอกาสดีนะครับเนาะ พี่ฮือพี่น้องมีโชคมีใจนะครับเนาะ ผ่าน แห่ลูกเหมือนครูบาเจ้าอภิชัยครูบาเจ้าศรีวิชัย ผ่านหน้าบ้านหน้าจองนะครับ ของพี่น้อง ศรัทธานะครับเนาะบ้านแพร่หนองห้านะครับ อยู่ในเขตตำบลลี้นะครับเนาะก็ ชื่นอกเย็นใจเนาะนะครับพี่น้องท่านใดที่จะ ร่วมนะครับเนาะเกี่ยวกับน้ำท่านะ คือหมู่คณะแห่จะได้ดื่มได้ใจนะครับโอ้ได้บุญแห่งเจ้านักจะหลาย นะครับเนาะนะครับบุญด้านอะไรจะเป็นที่พึ่งของหมู่เฮา แต่ที่วันนี้เขาอาศัยบุญคุณอาศัยตัวเรานะประคับประคองกันไป นะผมเชื่อกันเนอะนะครับเนาะนะครับมีบุญมีกุศล โอ้มีมาจากพุ่มนะครับเนาะ หลับปันรวย
เอา ลง TikTok เด้อแข่งอันก้อนกองน่ะ
มีโชคมีใจนะครับเนาะ บรรดาพี่น้องศรัทธา บ้านแค่หนองห้านะครับเนาะเราก็ขอ อายุมั่นยืนยาวนะครับเนาะนะครับ สุขใจสบายใจ มั่งมีสีสุขนะครับเนาะ ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะนะครับ ครับที่มา วันนี้นะครับเนาะ เราอยู่นะครับว่า รัฐบาลช่วยเนาะ ขอหน้าเบา ขอหวังสุขหวังเนาะ
ทุกท่านนะครับ อิ่มเอิบด้วยแรงศรัทธานะครับ พร้อมที่จะสู้นะครับ เดินเท้าลุกวัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะครับเพื่อจะไปสู่ที่วัดพระธาตุท่าดวงนะครับ เราจะไปพักกี่ข้าวตอนที่มณฑลวงศานะครับ ก็มีแรงศรัทธานะครับ แรงศรัทธา เยอะเลยนะครับแรงศรัทธา เนื่องด้วยนะครับบุญญาบารมีของครูบาศรีวิชัยนะครับที่จะ สร้างบุญสร้างบารมีในครั้งนี้เพื่อจะ เชิดชูครูบาขึ้นสู่มรดกโลก ได้ดัง ความ มุ่งมา่ปรารถนาอย่างที่ท่านเจ้าคุณนะครับเจ้าคณะจังหวัดนะครับ คณะอำเภอครับก็ได้ ทำ น้อมนำนะครับน้อมนำเอาสิ่งเหล่านี้นะครับเพื่อจะช่วยครูบา ครับแรงศรัทธาอย่างล้นหลามนะครับแรงศรัทธาโดยบุญบารมีของครูบานะครับบุญบารมีของครูบา ศรีวิชัยนะครับครูบาศรีวิชัย ซึ่งเป็นนักบุญแห่งอำเภอลี้ของเรานะครับนักบุญ สามครูบานะครับนักบุญอำเภอลี้ของ ครับ ครับศรัทธาล้นหลามเลยนะครับศรัทธาล้นหลามนะครับนักบุญแห่งล้านนาของเรานะครับที่ได้มา ครับขบวนยังไม่สิ้นสุดนะครับตรงนี้ยัง ยาวอยู่นะครับยืดยาวอยู่ พ่องกะอิด พ่องกะอิดพ่องกะแห่ พ่องกะอิดพ่องกะแห่ ขบวนยาวเลยนะครับ โอเคนะครับก็สิ้นสุดขบวน หมูนี้อ่อนหรือเปล่าหนอ ปิดท้ายแล้วนะครับ